สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับ ช่องของ MAFIA88 นะครับ ในเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นการรีวิว ตำนานใหม่นะครับสองตัวนะครับ ก็มี กองซุนจ้านกับซัวโบกี้นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยว เรามาดู skill ปลุกของ เริ่มจากซัวโบกี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ตั้งแต่มี ระบบกษัตริย์เข้ามาก็ ทำให้ <coughs> จิตยุทธไม่พอนะครับ ก็ต้อง ยุบทีมบางทีมออกไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไปอัพในระบบกษัตริย์นะครับ เดี๋ยว เรามาดู การทำงานของ โซโบกี้ก่อน อันดับแรกเลยคือมันมี สถานะใหม่ขึ้นมานะก็คือสถานะ ปวดบวมนะครับปวดบวมเนี่ยมันคือสถานะอะไรเราก็มาดูที่คู่มือ ก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ ซึ่งผมก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเพราะว่ามันแปลมาแปลกๆอ่ะผมก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่างงๆนิดนึง เมื่อได้รับ damage เมื่อได้รับสถานะด้านบวกนะแล้วก็ เหมือนให้สถานะปวดบวมต่อเป้าหมาย ที่มีสถานะ น้ำค้างแข็งนะครับ จะดำเนินการมึนต่อ เป้าหมายหนึ่งครั้ง แล้วก็ reset สถานะน้ำค้างแข็งอันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ หลังจากที่แบบพยายามลองลองดูแล้วหลายรอบแล้วเนี่ยเหมือน สถานะปวดบวมเนี่ยเหมือนอ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดู skill ทั่วไปก่อนแล้วกัน สร้าง damage กลยุทธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อฝ่ายศัตรูทั้งหมด แล้วก็ทำให้เขาเนี่ย ติดสถานะน้ำแข็งค้างหนึ่งครั้งและทำให้เขามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับสถานะ ปวดบวมสองรอบ เมื่อได้รับสถานะด้านบวกก็จะได้รับ damage ก็แสดงว่า เมื่อติดสถานะปวดบวมเนี่ยจะได้รับ damage ก็ต่อเมื่อ เขาได้ buff บวกนะครับ ก็จะทำให้เกิด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น damage กลยุทธ์ แล้วก็ฟื้นฟูกำลังทหารตนเองแล้วก็ ชำระล้าง status ด้านลบทั้งหมด อันนี้ก็ล้าง buff ด้วยนะครับ แล้วก็ มี damage ต่อเนื่องเข้ามาก็คือ อ่าเป็นสถานะปวดบวมนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่พรสวรรค์พรสวรรค์ก็จะมีบวกอ่าหนึ่งดาวก็โทสะ เริ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าสองดาวโจมตีกลยุทธ์บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าสามดาวก็ damage กลยุทธ์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ดาวก็นำทหารเพิ่มอีกสามสิบ แล้วก็ห้าดาวก็ลด damage อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็มาดูที่ skill ปลุกนะครับก็คือเมื่อ ขุนพลศัตรูเนี่ยติดสถานะมึนนะครับก็จะทำให้ออก skill ปลุกก็คือสร้าง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูแถวหลังนะครับแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับสถานะปวดบวม อ่านะครับก็ อันนี้ก็ ก็คือจะต้องหาขุนพล ที่แจกมึนให้ศัตรู บ่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ การทำงานของ skill ปลุกของโซโบกี้เนี่ยได้ทำงาน เพราะถ้าว่าศัตรูไม่ติดมึนเนี่ย skill ปลุกมันก็จะไม่ออกใช่ไหม ก็ ก็ต้องไปหาทัพลงนะครับที่มี ขุนพลที่แจกมึนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทะลุ อ่าอย่าง skill บวกหนึ่ง passive อ่า skill ก็ อ่าเมื่อขุนพลฝ่ายศัตรู อ่าติดอ่าแบบ เอฟเฟกต์กู้คืนกำลังทหารเหมือนเพิ่มกำลังทหารนะครับก็โซโบกี้ตำนานก็จะ reset status ด้านลบทั้งหมดของตนเองแล้วก็อัปเกรดการโจมตีคู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการต่อเนื่องหนึ่งครั้งนะครับ ทะลุบวกสองก็ เมื่อขุนพลฝ่ายศัตรูได้สถานะน้ำค้างแข็ง จะใช้กำลังใจของตัวเองสองจุดเนี่ยสุ่มสร้าง สุ่มทำให้ศัตรูสองนายได้รับสถานะปวดบวมหนึ่งรอบนะครับ เมื่อได้รับเมื่อได้รับ damage ด้านบวกก็จะ สร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อขุนพลตัวนั้นนะครับแล้วก็ขับไล่ status ด้านบวกทั้งหมดของเป้าหมายด้วยแล้วก็ทำให้เขา ได้ได้สถานะรักษาหนึ่งรอบ อันนี้ก็ แล้วก็ทำให้ตนเองและทหารมิตรเนี่ยได้รับสถานะหินแข็งด้วยนะครับอันนี้ก็โอเคอยู่ บวกสามก็เมื่อขุนพลฝ่ายศัตรูสูญเสียสถานะปวดบวมจะฟื้นฟูกำลังใจสองจุดนะครับ ส่วนบวกสี่ก็จะเหมือน skill ปลุกนะครับแต่ว่าอาจจะเพิ่ม เพิ่มความแรงเพิ่ม damage นิดนึงนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็น บวกห้าไม่มีอะไรก็เป็นโจมตีคู่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกองซุนจ้านต่อนะครับ อ่า อันนี้ สรุปโซโบกี้ก็คือเน้นๆเลยคือต้องหาตัวที่ออกมึนให้โซโบกี้ได้ใช้ skill ปลุกนะครับอ่าต่อมาก็เป็นกองซุนจ้านนะครับกองซุนจ้านอันนี้ก็ ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับเล่นได้ skill ทั่วไปของเขาก็คือสร้าง damage กาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำให้เขาไม่สามารถกู้คืนกำลังทหารได้สองครั้งแล้วก็เหนื่อยสองรอบ ทำให้ฝ่ายตนในขอบเขตไม้กางเขนเนี่ยฟื้นฟูจุดโทสะหนึ่งจุดแล้วก็อัปเกรดการโจมตีคู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการต่อเนื่องสองครั้งนะครับ อ่า ส่วนพรสวรรค์นี่ก็จะมีโจมตีกายบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นำทหาร สามสิบ ออก skill คิ ยี่สิบห้า damage กาย ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ลด damage ยี่สิบห้า ส่วนประเภททหารเนี่ยมันมีทหารม้าขาวกองทัพสายฟ้าทหารธนูกลแล้วก็ทหารรักษาพระองค์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่า เอ่อมันจะไปถ้ามีกองทัพสายฟ้านี่มัน จะไปเล่นใน ไอทัพฟ้าคนได้ไหมอะแต่ทีนี้ ถ้าว่า ไอกองซุนจ้ามันมันมีฤทธิ์อยู่ในเทพฟ้าคนเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเล่นได้นะแต่ทีนี้ มันไม่มี เนี่ยมันไม่มีก็เลย ก็คงจะ ไม่ได้แล้วมั้ง ผมก็เลย คิดอยู่ว่าจะเอาไปอยู่กับ อีกทัพหนึ่งก็คือเป็นทัพที่ใช้ซุนเซ็กด้วยเพราะว่าเหยี่ยวซุนเซ็กก็ มี เทพใหม่นะครับเพราะตอนนี้เทพใหม่มาแล้วผมก็รอซุ่มอยู่เตรียมยันไว้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ปลุกของกองซุนจ้านต่อ skill ปลุกก็คือเมื่ออ่า เมื่อขุนพลฝั่งเราเนี่ยสร้าง damage ต่อศัตรูใช่ไหมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง damage กาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ เป้าหมายนะครับแล้วก็เป้าหมายที่ถูกที่ถูกทหารมิตรโจมเอ้ยทหารมิตรโจมตีอ่ะ สมมติว่า อ่าซุนเซ็กสร้าง damage กาย ไปหา อ่าศัตรู ขุนพลศัตรูหนึ่งนายเนี่ย อ่ากองกองซุนจ้านเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ โจมตีนะครับโจมตีศัตรู สร้าง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลียนแบบด้วยนะครับเลียนแบบ เลียนแบบ skill ทั่วไปของ ทหารมิตรที่โจมตีออกไปแล้วก็ทำให้ตัวเองเผาไหม้สองรอบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมตัวเองต้องเผาไหม้สองรอบด้วยทำไมถึงต้องสร้าง damage ให้ตัวเองแล้วก็มาดูที่ skill ทะลุนะครับ อ่ะบวกหนึ่งนี่คือเมื่อทหารมิตรฟื้นฟูโทสะนะครับกองซุนจ้านมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตนเองได้รับสถานะล่องหนอันเนี้ยบวกหนึ่งผมว่าก็โอเคแล้วนะครับก็ อย่างน้อยๆเนี่ยบวกหนึ่งเนี่ยมีสถานะล่องหนมาก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่าเมื่อทหารมิตร ฟื้นฟู โทสะนะอ่า ล่องหนยิ่งฟื้นฟูก็ล่องหนนะครับแต่ว่ามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ก็โอเคอยู่นะครับ อ่า แล้วต่อมาก็เป็น ทะลุบวกสองนะครับก็เมื่อทหารมิตรลดจุดโทสะเหลือศูนย์ จะใช้กำลังใจ ตนเองสองจุดนะครับสร้าง damage กาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่มีสถานะ บวกสูงสุดนะครับสองนาย อ่าแล้วก็ลบสถานะด้านบวกของเขาด้วยนะครับทำให้ขุนพล ฝ่ายตนสองนายเนี่ยได้รับสถานะ กล้าหาญนะครับดำเนินการสองรอบ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ากล้าหาญคืออะไรนะ มันคือ buff อะไร อ่าบวกสามก็เมื่อ อ่าฝ่ายตนมีขุนพลศัตรูที่ได้รับ damage ต่อเนื่องเนี่ยก็คือจะฟื้นฟูกำลังใจตัวเอง สามจุดนี่แหละครับอันนี้ก็คือมันจะไปพ่วงกับ skill ปลุกนะครับก็คือเผาไหม้ ก็คือได้รับ damage ต่อเนื่องก็คือทำให้เพื่อนทหาร คนที่ออก damage ใช่ไหม สมมติว่าซุนเซ็กออก damage ออกสร้างสร้าง damage ให้ศัตรูเนี่ยกองซุนจ้านก็จะโจมตีแล้วก็ จะเลียนแบบ skill แล้วก็จะ อ่า สร้าง สถานะเผาไหม้ให้ตนเองแล้วก็ให้ซุนเซ็กด้วยก็คือเพื่อนที่ออก damage ไปนะครับก็จะติดสถานะเผาไหม้ อ่าพอติดสถานะสถานะเผาไหม้เสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อ อ่า เมื่อทหารเพื่อนเนี่ยไหมเมื่อขุนพลฝ่ายตนเนี่ยได้สถานะ damage ต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้ฟื้นฟูกำลังใจของตัวเองอีกสามจุดนะครับก็จะได้มีกำลังใจไว้ออก skill ต่อ ก็ประมาณนี้ครับบวกสี่ก็ ตาม ตาม skill ปลุกก็จะแค่จะเพิ่มมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสจากสี่สิบเป็นหกสิบ อ่าเดี๋ยวเรามาลอง อ่าดูของโซโบกี้ก่อนโซโบกี้เนี่ยผมจะไม่จัดทัพเต็มในการลองนะแต่คือผมจะ อ่าทำให้เห็นว่าการออก skill ของโซโบกี้เนี่ย skill ปลุกเนี่ยเขาต้องออกแบบไหนนะครับก็คือผมใช้เตียวเลี้ยวในการ นำนำ skill ปลุกของโซโบกี้ออกนะครับก็คือให้ออกหมื่น อ่าส่วนหัวโตผมก็เอาไว้เป็นกระสอบทรายนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของ skill ปลุกโซโบกี้นะครับตอนนี้คือยังไม่อัพทะลุนะครับก็แค่เอา skill ปลุกนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ออกหมื่นนะมันก็จะออก damage เห็นไหมครับออกปลุก นี่ทุกครั้งที่มึนก็คือจะออกปลุกตามทันทีนะครับนี่ อันนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ damage เพราะว่า จิตธาตุก็ไม่ได้อัพ เพราะว่าตอนนี้ก็อัพไม่พอแล้ว <coughs> ทั้งจิตยุทธจิตธาตุไม่พอ <coughs> อ่าก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> อ่า ยิ่งติดมึนก็ยิ่งออก โดนสถานะปวดบวมไปเรื่อย อ่าอันนี้ก็เป็นของซูโบกี้นะครับก็คือนี่ออกปลุกเมื่อ ทหารศัตรูติดบัฟมึนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกองซุนจ้านต่อจิตผมพอไหม เดี๋ยวอยู่หมื่นเดี๋ยวต้องรีช่วงนี้รีฟรีนะครับก็อย่าลืม รีใช้กันนะครับ ผมขอรี รีคงต้องรี ซูโบกี้นี่แหละ ผมว่าขุนตำนานสองตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับน่าน่าปั้นให้ได้สักบวกสามก่อนก็ยังดีนะครับแล้วค่อยกลับไปปั้นตัวเก่า เดี๋ยวเรามาดูกองซุนจ้านนะครับกองซุนจ้าน เดี๋ยวผมทีเดียวเลยดีฟ่ะเดี๋ยว ผมรีทิ้งเลย รีขุนร้องด้วยเดี๋ยวเอาไปอัพ ตัวอื่น คือตอนนี้หาของแทบไม่ทันแล้วนะครับ หาแทบไม่ทันจริงๆ อ่าเนี่ยมาดูทัพอ่ากองซุนจ้านกันบ้างนะครับกองซุนจ้านผมก็ จะจัดจัดไว้ประมาณนี้นะครับก็คือ ผมจริงๆผมเองผมจะ ทำเป็นทัพจูล่งนะแต่ทีนี้ผมก็ เอามา ทำเล่นๆก่อนในทัพกองซุนจ้านก่อนแล้วกัน ในทัพเดียวกับซุนเซ็กเพราะว่าดูแล้วซุนเซ็กก็น่าเล่นนะ พอดูจากเทพเจ้าแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเทพเทพใหม่อ่ะ เนี่ยปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับก็ มีซุนเซ็กเข้ามาด้วยนะครับก็เมื่อทหารมิตรลดจุดโทสะเหลือศูนย์ซุนเซ็กตำนาน พวกกาอุนลิโป้อะไรพวกนี้มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage กายและกลยุทธ์ หกสิบ ต่อศัตรู ศัตรูสองนายแล้วก็ทำให้ตนเองลดจุดโทสะ สองจุดได้รับสถานะล่องหนด้วย อันนี้ก็แทบจะเป็นทัพล่องหนเลยนะครับถ้าว่า เอาซุนเซ็ก ใช้เทพใหม่แล้วก็มีกองซุนจ้านด้วยนี่ก็ล่องหนสองตัวเลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าว่าเดี๋ยวผมอะถ้าว่า อย่างกำเหล่งตัวเนี้ย ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นจูล่งเบ้งเฮกนะครับเพราะว่าจูล่งเบ้งเฮกเนี่ยเมื่อใช้อาวุธปลุกมันก็ล่องหนเหมือนกันไอ้นี่มันแทบจะเป็นทัพล่องหนเลยที่ผมคิดเอาไว้แต่ทีนี้ จิตส้มผม ไม่พอแล้วครับ อ่าจิตส้มไม่พอที่จะอัพจูล่งแล้วก็ ยังขาดอาวุธปลุกด้วยก็ก็เลยคงต้องรออีกประมาณสัก เดือนสองเดือนนะครับรอเล่นกิจจักรราศีนะครับเพื่อเอาจิตส้มแล้วก็ อ่าเอาอาวุธปลุกอาวุธเฉพาะของ จูล่งด้วยแต่ทีนี้ผมเอากำเหลงมาแทนก่อนเพราะว่ากำเหลงก็ ค่อนข้างที่จะสร้าง damage กายบ่อยนะครับเพราะว่าโทสะแค่สองจุดเองนะครับ แล้วก็เมื่อ อ่า skill ปลุกเนี่ยเมื่อทหารศัตรูลดโทสะเนี่ยก็จะสุ่มสร้าง damage กายด้วยอันนี้ก็ น่าจะเป็นตัวนำให้กองซุนจ้านเนี่ยออกปลุกได้ดีนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็ จัดไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อน แต่ทีนี้ ตัวมันยังบางไปนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ เกาะมั่วๆไปก่อน ให้มันถึกๆหน่อย อ่ะวันนี้เรามาดูกองซุนจ้านใช่ไหม เดี๋ยวใส่เกาะให้กองซุนจ้านนิดนึง ไม่นั้นอย่าไปลองทับแล้วอยู่ตายก่อน จิตจิตก็ไม่มีนะจิตจิตไม่มีก็คงจะต้องอาจจะบางบางนิดนึง อ่ะ เอาไปลองกับ พระคนดูล่องหนกับกับอนาคตล่องหนนะครับอันนี้อนาคตล่องหนอันนี้ล่องหนอดีตนะครับปัจจุบันด้วย เดี๋ยวเรามาดู เออผมทำแบบนี้มันจะเห็น skill กองซุนจ้านไหม อธิเดี๋ยวอธิบายยากอีก อ่ะอย่างนี้แบบภาพรวมไปก่อนเดี๋ยวอธิบายแยกอีก อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับนี่เลียนแบบ skill ของเกียงอุยครับกองซุนจ้านนี่เป็นไงครับ เมื่อสร้าง damage กายครับ อืม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าผมจะรำคาญไออาวุธ อาวุธวิเศษของกษัตริย์มากเลยนะ มันทำให้การจัดทัพของผมเนี่ยมัน เหมือนต้องศึกษาใหม่อะ เพราะว่ามันมีพอมันโดนมึนโดนอะไรนี้ ที่มันตัด combo ผมก็ต้องมานั่งแก้ combo ใหม่นะ มันก็เลย ต้องมานั่ง ไล่แกะ skill ใหม่ทำยังไงให้มัน combo ต่อเนื่อง อันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ทัพ ทัพใหม่ที่ผมทำซึ่งของยังไม่เต็มนะครับ ก็ สามารถสู้กับทัพฟ้าคนได้ นะครับ ทั้งที่ทัพฟ้าคนก็ของค่อนข้างพร้อมนะครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คงจะต้อง ปั้นแล้วก็หาของใส่หาจิตมาอัพทีมนี้นะครับ เพราะว่า ระหว่างรอเทพด้วยเทพมาก็คงจะใช้งานได้ดีกว่านี้ เดี๋ยวพอกองซุนจ้านบวกหนึ่งก็เดี๋ยวมีล่องหนด้วย ก็โอเคแหละผมว่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาได้ หรือถ้าว่ามี ไอเดีย ดีๆ แนะนำผมเกี่ยวกับตำนานใหม่สองตัวนี้ก็สามารถที่จะ แนะนำผมกันบ้าง ก็ได้นะครับ อันนี้ผมผมเองผมก็อ้าวกิจกรรมใหม่มานะครับ เอ้ยกิจกรรม หินธาตุเดี๋ยวผมคงคงต้อง เอาไปเล่นกิจนิดนึงชั่งน้ำหนักก็มา โอเค ครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ